สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดาวพฤหัสบดีย้ายลัคนาราศีของชาวราศีกันย์ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีกันย์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายลัคนาราศีในช่วงแรกของปี 2563 ในวันที่ 17 มีนาคม ซึ่งสำหรับชาวราศีกันย์แล้ว จะเป็นการย้ายจากภพ พันธุ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเกษตรและเป็นปทุมเกณฑ์ครับ จะย้ายมาอยู่ในภพปุตตะ ในมุมนี้ก็ค่อนข้างที่ยังดีต่อเนื่องสำหรับชาวราศีกันย์ครับ ตำแหน่งของดาวพฤหัสอาจจะเป็นนิจ ซึ่งหมายความว่าไม่ค่อยโดดเด่นหรือด้อยลงเท่านั้น แต่ตกอยู่ในภพที่ค่อนข้างดีครับสำหรับชาวราศีกันย์ นั่นก็คือภพที่ 5 นับจากลัคนาราศีของชาวราศีกันย์คือภพปุตตะครับ จะดีอย่างไรอาจารย์จะอธิบายให้ชาวราศีกันย์ฟังนะครับ ด้านการงานของชาวราศีกันย์จะได้รับข่าวดีครับ ท่านใดที่ประสานงานหรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับงานใหญ่ หรือจะปิดโปรเจกต์ใหญ่ๆได้ในช่วง 4 เดือนที่ดาวพฤหัสอยู่ในมุมนี้ มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ แต่ว่างานของท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับ หรืออาจจะมีการล่าช้าหรือเลื่อนออกไป แต่อย่างไรก็อยู่ในช่วง 4 เดือนนี้แน่นอนครับ สาเหตุมาจากดาวพฤหัสบดีของท่านมีตำแหน่งเป็นนิจนั่นเอง อาจารย์มองว่าสำเร็จครับ แต่อาจจะช้าออกไปหรืออาจจะเกิดความเหนื่อยยากในเรื่องต่างๆเข้ามาสู่ตัวท่านได้ครับ มองดูแล้วเรื่องการงานสำเร็จดีครับ การเงินของชาวราศีกันย์ ดาวพฤหัสอยู่ในปุตตะ ท่านจะมีเงินค่อนข้างดีครับ และมีโอกาสที่จะได้ลงทุน เกี่ยวกับกิจการของท่าน หรือได้ซื้อสินทรัพย์ อะไรต่างๆที่ท่านต้องการเป็นไปได้ครับในช่วง 4 เดือนนี้ แต่อาจจะต้องมีระยะเวลาที่ล่าช้าออกไปนะครับ เพราะดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนิจ แต่อย่างไรก็ตามครับ ดาวพฤหัสบดีเมื่ออยู่ในมุมนี้ ดาวพฤหัสบดีเป็นประธานดาวศุภเคราะห์ ดาวแห่งความโชคดีความช่วยเหลือของชาวราศีกันย์ มาตกอยู่ในมุมที่ค่อนข้างดีครับ อยู่ในภพปุตตะ เป็นภพที่ค่อนข้างดีมาก ดังนั้นความโชคดีจะเข้าสู่ชาวราศีกันย์แน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ตาม อาจจะล่าช้าไปบ้างหรือติดขัดเล็กๆน้อยๆ เพราะตำแหน่งในดาวพฤหัสบดีเป็นนิจครับ รวยๆปังๆทุกท่านครับ ชาวราศีกันย์